อิมินา
อิมินา
สกาเรนะ
สการเรนะ
ตังพุทธัง
ตังพุทธัง
อาภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
อิมินา
อิมินา
สกาเรนะ
สการเรนะ
ตังสังฆัง
ตังสังฆัง
อาภิปูชยามะ
อภิปูชยามะ
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอบูชา
ขอบูชา
สถานที่
สถานที่
เสวยมุต
เสวยมุต
สัปดาห์ที่ 5 ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
สัปดาห์ที่ 5 ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า
ขอการบูชาสักการะ
ขอการบูชาสักการะ
ในครั้งนี้
ในครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ
ถึงพร้อมด้วยมนุษย์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
สวรรค์สมบัติ
และนิพพานสมบัติ
และนิพพานสมบัติ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลและนานเทอญสาธุสาธุสาธุอนุโมทามิอรหังสัมมาสัมพุทโธภควา
ตลอดกาลและนานเทอญ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิอวาคาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ